เอาล่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ stream แล้วเหรอ
stream ไปด้วยอัดไปด้วยได้ สวัสดีเฮอร์เบิร์ต
Hello?
สวัสดีจ้ะ ต้องการ buy voyage เหรอ voyage จะไปเดินทาง นี่มันต้องซื้อด้วยเหรอเดินทางอ่ะ
ซื้อมาสักอันสิ
เอาเลย มันมีอันเดียว Quest of Glittering Gold
More gold.
More gold
เดี๋ยวจะไปขุดสมบัติกันยังไงล่ะพี่ได้ดูที่โต๊ะนี้สิเห็นเรือเล็กๆสองอันนี้ปะ
เขามีอะไรบ้าง เฮ้ย เห็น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 ทำไมอ่ะ
คือมันจะบอกว่าในทะเลเนี้ยมีเรือที่กำลังทำ quest ของของเต็นท์เนี้ยโดยการเอาธงขึ้น
อ่ะ
ใช่
อะไรคือรายการเอาธงขึ้นหมายความว่าไง
อยู่สองลำ ก็คือเหมือนเราก็รับเป็นพันธมิตรของของเนี่ย
ก็มีคนทำ อ๋อก็คือ ก็คือมีคนทำ quest อยู่สองคนก็คือเรากับใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่สองเรือเราไม่ได้ปักธง
อ้าว
เราตัวเปล่าเรายังไม่ได้เป็นพันธมิตรกับเขา
อ่า ไปตี
ก็คือมีคนหาสมบัติเหมือนเราอ่ะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
อ่าฮะ
ที่ได้กดเก็บของตามกล่องเป็นใช่ไหม
ยังไงเป็นมันสอนแล้วมันสอนแล้ว
เอ้ย
ฮัลโหล เขาพูดไม่ได้รู้สึก
avoid conflict
ฮัลโหล นี่ป่ะฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อไม่ใช่
นี่ไงมันบอกให้ทำอะไรอ่ะมันให้ไปที่โต๊ะเปล่า
มันบอกว่า board your ship นะฮะ
ขึ้นเรือ
เปลี่ยนของยังไง อ๋อ นี่
เฮ้ยเราแต่งเรือเปล่า
เรือเราลำนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่มี skin นี่ที่ได้อะ
ไม่มี เขาต้องการอาหารมาใส่ตัว แต่กล่องมันว่าง
หา
เฮ้ย
หาตามกล่องเขารูทหมดละ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เอาละให้ที่ได้ขับเรือดีกว่าเขาจะได้สบายเอาไปกินเองดิแต่เขาเอาอาหารใส่เรือไว้บ้างแล้วล่ะ
เขากำลังงงว่าเขาต้องมีปุ่มอะไรบ้าง B A X Y โอเค โอเค กำลังงงๆของอยู่ Y X แล้วก็เลื่อน โอเค ฮัลโหล กดคุยตัวไหนวะ แป๊บนึงนะ
เอาเนตซ้าย
กดคุยตัวไหน เขา <laughs> ใช้ controller Pirate Talk
เออว่ะ
Push to Talk ไม่มี
ไว้
มี Push to Talk อะ Pirate Chat กดไลค์
โอ้ยอันนี้ไม่รู้แล้วอ่ะไม่ได้ใช้จอยอ่ะเขาใช้คีย์บอร์ดก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไร Primary use เขาเป็นตัวนี้ Pirate Chat เขาเป็นตัวนี้ Secondary use เป็นตัวนี้ เอ๊ะ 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 เอาใหม่ เดี๋ยว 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 งง secondary use คืออะไร Pirate Chat เขาไม่มี Pirate Chat เขาเป็น เอ๊ะ ไม่ ต้องการจะลบ Reel in Harpoon วะ กลับเป็น default ยังไงวะเนี่ย งงไปหมดละ ฉันต้องการ default กลับมา เรียบร้อย single stick camera mode ใจเย็นนะน้องดีเขากำลังทำความเข้าใจ มีเหยื่อด้วยเหรอ
เขาแต่งเรือแล้ว
Pirate Chat เขามันเป็นตรงนี้ Pirate Chat นี่คือ อย่างนี้ปะ อ๋อ โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย Pirate Chat to talk เป็น เป็นตัวนี้ อ่ะนี่กัน อ่า ได้ละ ฮัลโหล ได้ยินปะ เสียงสะท้อนปะ
เขามาในเกมอยู่ เสียงสะท้อนไหมไม่รู้
Secondary use ก็เป็นตัวนี้ อันนี้ก็เป็น เอ๊ะ ไม่ดีกว่า ได้ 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 ฮัลโหล กระโดด มาแล้ว เขาบอกว่า propose the voyage to the captain on the captain table ไอ้ ยังไง มาละ ดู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  อันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นมันโต๊ะแผนที่
ก็ใช่ไงตรงนี้แหละ ตัวกัปตันยังไงล่ะ โอ้แต่ก็ต้อง
โต๊ะกัปตันอยู่นี่
สวัสดีครับ น้องคำพล เอ๊ะ ตัวกัปตันอยู่ไหน อ่า
นี่
ตัวกัปตัน เอาละ วางแล้ว
จิ้มจิ้มจิ้ม
คืออะไรอ่ะ อุ้ยทำไมมันมีสามีนะเราอยู่แค่สองคน
มาแล้ว มีสองมีด เฮ้ยมาแล้ว
ไป
quest มันบอกให้ทำอะไรอีก
มันยังแนะนำอยู่เลย มันมีปุ่มก้มไม่ใช่เหรอ ก้มยังไง ฮัลโหล
ไม่ไม่เคยก้ม
เขากำลังไอ้แป๊บนึงเซตปุ่มใหม่ก่อน
อืม
หัวร้อนว่ะ จะกลับไปเล่นคีย์บอร์ดแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ โอเค อุ๊ย เมื่อกี้มันบอกให้เขานั่ง
นั่งได้ไงวะ
ฮัลโหล อ๋อ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไร ไหนดูหน่อย เอามาดูหน่อย
เนี่ย
ไหนเอามาดูใหม่
ส่องด้วยเหรอ แต่ตัวสั้นเหรอ
<laughs> มองไม่เห็น
ดู
ทำไมมีกากบาทอะไรที่จังเลย มีระเบิดเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
มันเป็นระเบิด อันดับแรก
พี่กากบาทที่เดียว นี่
เห็นละ ไหน
คือเราต้องไปที่เกาะตามที่รูปร่าง
กดแบบ
แบบเนี้ยหาในแผนที่
กดแบบยังไง
กด แล้วคุณพี่ก็ไม่ใช้คีย์บอร์ดด้วยแล้วฉันจะบอกยังไง
<laughs>
เดี๋ยวเราไม่ดูคีย์บอร์ดเอ้ยไม่ใช่คีย์บอร์ดเลยนะเราไม่ดูแผนที่กันเหรอ
ก็ดีบอกให้เขาเป็นคนขับเรือ
ไม่ได้เราต้องไปดูก่อนว่าเกาะนี้มันอยู่ตรงไหนมันเกาะอะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็ไปถึงอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ เกาะอะไรวะ
ไม่ก็ ก็ดีดูให้เขาไง
ขอดูดี
ก็ดี ดีก็ดูให้เขาสิ สองพี่น้องโจรสลัดไปแล้ว
ๆโอ้ เขากลายเป็นแรงงานได้ไง
ดีก็ดูแล้วเขาเดี๋ยวเขา ดีก็ดูแมปเดี๋ยวเขาจะปรับเรือนี่ไง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเกาะนี้แน่เลย
ตอนไหนไม่รู้
เกาะนี้แน่เลย
เราจะไปข้างหน้า โยโฮโฮ้
ไม่ได
บ่ได้บ่ได้ฮะ อะไร
มาด้วย
กด
เอ้ยมันดูจากข้างบนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกให้เขาดูแมป
นี่นี่นี่ นี่นี่มาดูท้ายเรือนี่ที่มันมันมองลงมาได้ที่ได้
เหรอ
เนี่ยเนี่ยช่องช่องตรงเนี้ย
<chuckles>
ดูที่ลงลงไปที่โต๊ะเนี่ย
ตรงไปข้างหน้าใช่ป่ะ
เออ มันจะต้องไปทาง
มันบอกให้เขาไปใช้โต๊ะอะ
N W
ตรงไปที่โต๊ะก่อน
ก็ไปสิต้องไปกดตามมันไปหน่อยไม่งั้นมันจะขึ้นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหิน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 
<chuckles> มันบอกให้เขามาที่โต๊ะ
โอ้โอ้ไม่ชนนี่หว่า
ใช้ ซูมอิน
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตรงไปเลย ตรงไปเรื่อยๆ ถึงเลย
ตรงคืออะไรวะ
ถ้าเกิดจะบอกทิศ ถ้าบอกจะบอก <laughs> ก็ตอนเนี้ยเรือตอนเนี้ย ถ้าบอกทิศก็คือ W หน่อยนึง เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้ว
ไหน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เกาะข้างหน้าเรา ไป
ไหนอะ
โอ้ย จะอ้วก Use the ship map table to สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแชทต้องแชทห้าคน
ที่ได้ กด mark เกาะ mark เกาะ
ก็ ก็ ก็บานาเคิลเบย์ไง ไปทางเหนือ หันเหนือ สี่สิบห้า องศา ถึงแล้ว
ก็ quest มันจะได้ออกไปจากจอไง
เหรอ ไม่รู้ ถอยสมอน
เฮ้ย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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว
<laughs> บอกให้ explore the island แล้วอ่ะ ไป โอ้ยจะอ้วก explore ยังไงอ่ะ
คลื่นมันแรงคลื่นมันแรง กระโดดลงไปสิ นี่ไงเฮ้ย ไป
ไป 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 ไป
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
เออเขาหันในกระดูก เอาอาวุธออกมายังไง
เดี๋ยว
ไม่เห็นมีเลย
ที่ได้ กดอาวุธตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ ที่ mark รูปตัว X ในแผนที่นี้ก็คือส่วนไหนของเกาะนะ ได้ คือเรามาจอดตรงส่วน part ไหนของเกาะก็ไม่รู้เนี่ยทิศไหนเนี่ย
เราต้องไปดูในแมปก่อน
เฮ้ย มันมีเรือมันมีเรืออยู่เกาะนู้นไม่ได้
เฮ้ย ทำไมทุกคนเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนของโอ๊ย
เรือที่ใหญ่กว่าเรา
ฮัลโหล ได้ยินเปล่า อ๋อ มันไม่ใช่ลำโพงนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่โทรโข่งนี่หว่า
อ๋อไม่ได้ยิน เฮ้ยมันจะมารับเราไหมเนี่ย
ร้านเรา มันไม่มายุ่งกับเราหรอก เรามันไม่เห็นเรือเรา
ไม่เห็นเลยล่ะเรายังเห็นเรือมันเลย
เหรอ
ไม่ได้นี่นี่นี่ที่ เอาสับปะรดไป
เขาเจออาวุธละ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นปืนยังไง
ไม่ได้ไปเอาสับปะรด
อยู่ไหนอะ
สับปะรด
สับปะรด เอาไง
เสียงอะไรแห่ๆเดี๋ยว
เก็บยังไงอะอ๋อเจอละ เขาจะเปลี่ยนเป็นปืนยังไง เขาไม่ได้ถือปืนมาเนี่ย โอ้ยได้แล้ว
ให้กากบาทเราอยู่ไหนวะอุ้ย
โอ้ยเจ้า
ไม่ได้ อุ้ยอุ้ย
อะไร
อู้
วู้ ทำอะไร
เรามีเรือเล็ก
เล็ก
เราได้เรือเล็กแล้ว
เล็ก ทำยังไงดันเอา
อุ้ยมีของด้วย
ดัน ไปเลย
เดี๋ยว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 
<laughs> ไปแล้วจ้า
ที่ได้ขุด ขุด ขุดตรงรูปกากบาทเอ็ก
กดอะไร ก็จะเจอไหมล่ะ เขายังหาแมปเขาไม่เจอเนี่ย เป็นไรวะเปลี่ยนไปที่เควสใช่ปะ
น่าจะเป็นหลังหินตรงนั้นแหละ
ได้ละ เอ่อ
น่าจะเป็นหลังหินตรงที่พี่ได้ยืนอยู่นั่นแหละเป๊ะมาก เป๊ะจริง เดี๋ยวรอ
<laughs> ตอนนี้นะ ใช่เหรอ
ลองดู
ดูสิ เฮ้ยเสียงอะไร
นะ
อุ้ย มีไส้เดือนอ่ะยิ้วไม่เอาแล้วกัน
เรือเราอยู่ไหนวะ
ทำไมเราต้องใช้ จอยเล่นด้วยวะ <laughs> โอ้
เห็นไหมบอกแล้ว โคตรแม่น
ของใช่ไหม <laughs> สายอ๋ออ๋อสายแน่น เย้ ไป ว่าแต่วางยังไง
เดี๋ยวรอเขาพายเรืออยู่
อ๋อเห็นแล้ว พายไหม
เอาไปขึ้นเรือดิ
อาหารเต็มอ่ะดิ หุ้ย ตกใจหมด
ถ้าเจอกระสุนเจอไม้ตามกล่องก็เอามาด้วย
โอ้ยกระดูก
โอ้ยติดหาดไปไม่ได้กระดูกตามช้า
รอด้วย
อ่ะ
รอด้วย รอด้วยเรือไปแล้ว เรือไป
ขึ้นมา เฮ้ยเรา
ขึ้นมา โก้
เราใช้ฉมวกยิงไปเรื่อยๆเลยขี้เกียจพายแล้ว
ทำอะไร ไป
เอ้ยกระดูกว่า
มันมีกล้วย กระดูกมีกล้วย
ฆ่ามันฆ่ามัน ดึงเรืออยู่
<laughs> มันพายยังไงอะ พายไม่ใช่ที่นั่งนี้นี่ อืม
เนี่ย
นี่เหรอ อ่า
พายไปที่ท้ายเรือเราอ่ะ หันได้ ไปไหนไปไหน
<laughs>
เฮ้ย
ผม ผมก็มันงงอ่ะแป๊บนึง <laughs> อะไรวะเนี่ย
อุ๊ย น้ำยังตื้นอยู่ยังกินได้
ไม่ไหวแล้วเขาเขาต้องใช้คีย์บอร์ดเล่นแล้ว <laughs>
ไป ไปติดเรือให้เอง
ไม่งั้นไม่รอดแน่
จะเอาไปทำอะไร ไม่รู้มีไว้ก่อน เรือเล็กต้องมีไว้ก่อน ค่อยๆค่อยๆ
เอาไว้ทำอะไรเอาไว้หนีไง
ค่อ
เรือเล็กเอาไว้หนีไม่ใช่เหรอ
ยๆค่อยๆมี มีประโยชน์มีประโยชน์ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่สถานการณ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด็อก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 ไม่ได้ด็อก ด็อกสิ
ล็อกได้เดินเหรอ
ด็อก ดีได้ยามันด็อกยากด็อกยังไงอะทำไมอุ้ยได้แล้วได้แล้ว
เออ
เอ้ย เรียบร้อย
ใช่กด
เราได้เรือเล็กมาแล้ว
เมาส์มันเร็วขอปรับเมาส์แป๊บนึง อ่า
เขาบอกว่าให้เราเอาของกลับไปขายที่โกโฮเดอร์
เหรอ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต งง เฮ้ยเสียงอะไร
โคตรแม่น
แน่นนี่คืออะไรแน่น
โคตรแม่น
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเมาส์เขามันเซนซิทีฟมากเกินไปเขาไม่ไหว โอเค อ๋อโอเคดีขึ้นหน่อยนึง มันไม่มีปุ่มนั่งเหรอเกมนี้เอ้า น้องดีเราจะไปที่ไหน เราจะไปที่ The Crow Nest Fortress
เอากล่องออกจากเรือเล็กมาขึ้นเรือเราดิ
ก็ต้องนะ
เราต้องเอากล่องนี้ไปขายยังไงล่ะเสร็จแล้วเราก็ ไปแจ็คสเปโร่กันไหมที่ได้ดูเรื่องแจ็คส้เปโร่ไหม
ได ได้ ว่าแต่วางยังไง ลืมปุ่มแล้วอะ
ไปไหนวะ
วางของยังไงอะ X เหรอ แล้วเปลี่ยนเป็นดาบยังไง
ไปพี่ดาขับเรือกลับไปขาย
ได้เลย เมาส์เขามันเร็วมากเลยเอาเอาสมอขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ เขาดันเมื่อกี้
เฮ้ย
อืม ปรับใบเรือด้วยให้มัน ให้มันลมเข้า
ตบเข้าเสียงก็ไม่ดังมันไม่ชัด ตรงไหนคือตรงกลาง ตรงกลางคือสีทองไม่ใช่เหรอ เออ โอ้ย ทาง ไปทางตะวันออก ก้อนหินเยอะเลยอ่ะ
ทางสะดวกทางสะดวก
เดี๋ยวนะ อันไหนคือตรงกลางเนี่ย ตรงกลางคือสีอะไรอ่ะ มีปะ
ก็ตรงที่มันดังกึกกึกอะ
อ่าฮะ
มันจะดังกึกกึกกึกอะ
เราขับเป็นวงกลม เราขับเป็นวงกลม
ไม่ได้
อ่ะแล้วได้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 แล้วไปเลย
มันถูกทิศไหมเนี่ย มันไม่ใช่ทิศนี้
ถูกดิ ถูกแล้ว
เราต้องปรับใบเรือด้วยให้เรือมันเร็วขึ้น
เออตรงนิ่ง เอาไปเติมกระสุนปืนก่อนว่ากัน ให้อาหารเต็มเลย
ได้เหรอวะ
ได้ดิ
อุ้ยข้างหน้า
ข้างหน้ามีอะไร อ๋อจะอ้วก เสียงแล้ว นี่ทำไร เสียงอะไรดังตัวดุ้งเมื่อกี้ โอ้โหอะไรเกิดอะไรขึ้น น้องดีข้างหน้ามีเกาะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เกาะอะไรอ่ะ เกาะที่เรามานี่หว่า
ก็ได้ค่ะไหนก็ได้
เขาจะ จะเทียบเรือแบบเท่ๆ
ขอเรียบเนียบขอเรียบเนียบ
เอาใบลงเอาใบลง
ขอเรียบเนียบ
ถอนสมอ เร็ว ถอนเลย ถอนเลยถอนเลย โอ้ <laughs> อีกนิดหนึ่ง
อุ้ย
ว่าแต่เปลี่ยนของยังไง
กระโดดได้
อ๋อจะอ้วก ทำอะไร
เอาไปขาย
อาดาบราคาดาบรา ในที่สุดแล้วก็สำเร็จแล้วกับ quest แรก ว้าวเอา
โอ้ยตกเลย
ตกเลย อะไรครับเนี่ย ตุ๊ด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 ดูทำไมไม่ถึงเลยวะตัวเขาอะ
การเดินเรือกว่าสองร้อยปี
ส่ง quest กดตัว F เย็บ ได้หนึ่งร้อยเจ็ด เย้
เย
เต้นยัง้ไง
เล่นเป็นแล้วเล่นเป็นแล้ว
เต้นยังไงนะเขาจำปุ่มไม่ได้ละ
ใช้คีย์บอร์ดแล้วเหรอ
เออ ปุ่มมันไม่ได้อะก็เลยใช้คีย์บอร์ด
กดแซด Z อ่ะ
ไปตรงไหนต่อ
เวทแจ็คสเปโร่น่ะ
นี่ เป็นนักล่าทองเรียบร้อย
อยู่ที่เต็นท์นี้ยังไงล่ะ
เก็บอาวุธยังไง อุ๊ย เธอคือใครอ่ะ
What service do you seek?
เขาบอกว่ามีเรือเยอะไปหมดเลย ได้เลย พวกเราเป็นคนโลกเรามันแตกต่างไงล่ะ เราต้องการตามล่า
Hmm.
Pirate Life
We will meet again, I think.
ไหน We will meet again แหละ
ที่นี่
อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
เออ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีหลายอันจังอ่ะ มีหลายภาคเหรอ เอ๊ะ
มีหลายตอนไง
ทำไมตอนนี้มีโซ่ อ๋อ มันเป็นรูปเฉย
ก็ มันมันต้องไล่ทำไปทีละอันมันทำข้ามอันไม่ได้
แน่นอน เกิดอะไรขึ้น
Can you feel it?
เกิดอะไรขึ้น
The ill wind blowing from beyond.
นี่นี่นี่เขากำลังเล่า
ขอเล่าด้วยเหรอ
These wild waters, them call to me.
ได้เลยได้เลย
They've seen much to chill the blood. A deep hunger, a heart of fire. But them always promise the freedom of the sea.
เดี๋ยว
Respect มีไหม
Now, though, a new danger is coming on the tides.
วิวเสีย
Already it changed this world to its liking.
เป็นคุณลุง
เออ
And if what it wants can't be found, it will take everything.
Everything
Want to know its name?
จะรู้ชื่อไหมล่ะ
นะ ชื่ออะไรเหรอ
The one who brought this ruin lie in iron below the feet of the ferryman,
เขา
trapped for all forever in the sea of the damned.
นี่มีจังหวะด้วย
Nobody but its captain may tread below the deck of that ship. That means to learn the truth with your own eyes, you'll have to stow away. But if the ferryman, him catch you, your destiny might end there.
<laughs> ไม่ได้อ่านเลยมันพูดว่าอะไรเนี่ย
Still listening. Hmm.
<laughs> ไม่ได้ฟังอยู่เลย
Listen close. All you think you know about your life
จะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาให้เราไปทำอะไรเนี่ย
and death is only the beginning.
ขอนั่งใกล้ๆหน่อยโอ๊ยร้อนโอ๊ย
With your heart still beating,
ไม่ร้อนไม่ ร้อน
you will see those cursed shores with new eyes. When you raise up the flame of souls, all I can do is show you the way.
<laughs> ต้องแต่ให้เราไป ทำอะไร อ่ะ Show me the way please
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะบอกทางให้อะ
บอกเลย
อะไร of soul flame of soul จะนำทางอย่างนั้นแหละที่ได้ดูเจ๊ ไม่ ทำดีๆแล้ว
เจ๊ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
พูดจ้ะ <laughs> ตกใจอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้
ว้า ไหนขอดูใกล้ๆสิ
เอ๊ะ ดูได้เหรอ
ไอ้ยา
ทำอะไรอะ เรือเหรอ
ดูใกล้ๆได้ไปยืนตรงนี้ยังได้เลยอ้า
เฮ้ย
เดินเข้าไปแล้ว
เอาใครยิงปืน
I traveled to another world,
พี่ได้ ยิงแม่มด
ฮะฮะ
and now you will
ทำไม
เอา
do the same.
เฮ้ยพี่ได้ดูนี่
Take these
ดูตรงนี้
อะไรอะ
words for the journey. If you read them right, them whisper what has been
อะไรวะ ไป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 เลย ไม่ฟังแล้ว
yet to be.
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> รีบบางทีก็รีบ
อุ้ย
Life.
เอาว่ะ
Now make sail.
เฮ้ยเขาบอกให้ make sale
The door is open. The prisoner is
แล้วเหรอ
The door is open แล้ว
and our.
นักโทษกำลังรอคุณอยู่
จริงเหรอปะใครว่านักโทษ
แล้วก็เวลากำลังเดินไปเรื่อย
ได้เลย
ๆใช่ครับใช่ครับออกเรือ กัปตัน เดี๋ยวเดี๋ยวฉันสั่งกัปตันแล้ว ออกเลยครับกัปตันครับ ไปครับเย้
ไป ลืมถอนสมอง
ถอนให้แล้ว เดี๋ยวนี่มันเอาลง
ฮู้อ้าว ยังเหรอ
น้ำดังตู้มขนาดนี้
<laughs> ไป ไป ตรงกลางวะ
เฮ้ย
เราจะชน เราจะชน
พี่ได้ชอบ เขามีสัตว์เลี้ยงว่ะ
ชอบอะไร อะไรอะ ไม่รู้แต่ตอนนี้รู้สึกจะอ้วก
อ้วกไม่อ้วกไม่อ้วก
รีบคุมเรือหน่อย
เออมันมันตรงไปอยู่มันตรงไปอยู่
วู้ ไม่ตรงอ่ะสิ น้องดีมันชนหิน
มีดนตรีดนตรีมันเริ่มโหมกระหน่ำ
น้องดีมันชนหิน
อ้าเราจะเข้าไปใน portal แล้ว
น้องดีมันชนหิน
ไอ้ยน ไอ้ยน
เบรก เบรกหลบ หลบเร็ว ไม่ชนเหรอ
พี่ได้ดูพี่ได้ดูนก
เนี่ย เกิดอะไรขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยค้าง โอ้ยกระตุก มันมีนกด้วย
เราเข้า portal พี่ได้
อ้าว เข้าแล้วเหรอ
เอาละ
งงดูไม่หลุด ร้อย ไหนเกิดอะไรขึ้น เราคุยกับแจ็คสเปโร่มันจะตอบเราปะ?